ค่ะวันนี้ก็จะมานะคะแสดงวิธีการ จัดการข้อสอบนะคะในกรณีที่ข้อสอบวิชาของอาจารย์เนี่ยมี หลายๆกลุ่ม นะคะใช้ข้อสอบชุดเดียวกันแต่ว่าสอบไม่พร้อมกัน หรือว่าจะมีข้อสอบหลายชุดก็ได้นะคะแต่เวลาสอบเนี่ยไม่พร้อมกัน นะคะก่อนอื่นก็ ของทาง อาจารย์เนี่ยก็จะต้อง นะคะ จัดการเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มให้เรียบร้อยก่อนนะคะโดยจัดการ ทำการสร้างกลุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็นำรายชื่อเข้าไปในกลุ่มให้เรียบร้อย นะคะทีนี้วิธีการนำรายชื่อเข้าไปในกลุ่มเนี่ย ก็จะต้อง create group ซะก่อนนะคะหรือว่าจะใช้วิธีการ import นะคะรายชื่อโดยให้ทาง site admin เนี่ย import ชื่อให้แล้วก็ใส่กลุ่มให้เลย นะคะ ก็กลุ่มก็จะ เข้ามานะคะจัดการแยกอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ตามนี้นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าอาจารย์จะนำรายชื่อเด็กเข้ากลุ่มก็ อาจจะ create group หรือว่าจากกลุ่มที่มีอยู่แล้วเนี่ย ก็คลิกเลือกกลุ่มนะคะแล้วก็ add หรือ remove ได้นะคะอาจารย์ก็สามารถที่จะ add รายชื่อเด็กเข้าไปนะคะโดยการทำการ search ก็ได้นะคะแล้วก็ add เข้าไป หรือว่าถ้าหากว่า จะเอารายชื่อออกก็คลิกรายชื่อจากในกลุ่มแล้วก็ remove ออกได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็แล้วแต่จะจัดการนะคะทีนี้สมมุติว่าถ้าเรามีกลุ่ม นะคะมีกลุ่มอยู่แล้วนะคะมีกลุ่มอยู่แล้วตามนี้นะคะแล้วก็มีข้อสอบอยู่ชุดหนึ่ง จะใช้ข้อสอบชุดเดิมหรือไม่ใช้ชุดเดิมก็ได้นะคะสมมุติถ้าใช้ข้อสอบชุดเดิมแต่ว่ามีเด็กสอบหลายกลุ่มอย่างที่เมื่อกี้เช็คกลุ่มให้ดูเนี่ยเราก็จะอันนี้เพื่อให้ง่ายก็ใส่เป็นวันสอบ นะคะของเด็กสมมุติว่าเด็กกลุ่มนอกเวลาในวิชา Exit 02 เนี่ย นะคะกลุ่มนอกเวลาสามารถสอบได้ทั้ง2วันโดยทั้ง2วันเนี่ยเลือกสอบวันใดวันหนึ่งนะคะแล้วก็สอบได้ครั้งหนึ่ง ส่วนกลุ่มปกติเนี่ยก็จะแยกสอบวันที่18กับ19นะคะ แยกกลุ่มกันไปนะคะสมมุติว่ามีข้อสอบ3ชุดสำหรับ3กลุ่มนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะจัดการข้อสอบได้นะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะก็คือทำ ก็ turn editing on ก่อนนะคะ เมื่อ จัดการใส่ข้อสอบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว1ชุดนะคะสมมุติว่าข้อสอบเป็นแบบ random ถ้าคลิกเข้าไปดูเนี่ยนะคะ ข้อสอบจะเป็นลักษณะ random นะคะเพราะนั้นอันนี้เราก็จะสร้างข้อสอบกี่ชุดก็ได้นะคะ ข้อสอบมันก็จะ random ไปเด็กก็จะสอบไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้สมมติมี 3 กลุ่มเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะก็ เราก็จัดการ add topic เข้าไปอีก 2 เพิ่มอีก 2 อันนะคะแล้วก็ ใช้วิธีการ duplicate ข้อสอบ นะคะอันนี้ก็ข้อสอบชุดเดิมอาจารย์ก็ duplicate นะคะ duplicate แล้วรอสักครู่นะคะ หลังจากนั้นก็ เลื่อนไปยัง topic ที่สร้างไว้ ก็ duplicate ให้เรียบร้อยให้ครบทุกกลุ่มนะคะ ข้อสอบอันนี้มันเป็น random อยู่แล้วเพราะนั้น dup กี่ชุดก็ได้นะคะแต่ถ้าในกรณีที่อาจารย์มีข้อสอบ ที่ต้องการปรับให้ไม่เหมือนกันก็ไปปรับแก้ได้อีกทีหนึ่งนะคะหรือจะสร้างข้อสอบชุดใหม่ก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็น ข้อสอบ อีกสุด02กลุ่มปกติ กลุ่มปกตินะคะ กด Enter ก็จะแก้ไขชื่อได้นะคะ อันนี้เราก็ทำเป็นของกลุ่มนอกเวลา ตรงนี้เนี่ยของกลุ่มปกตินะคะกลุ่มปกติสมมุติว่า เมื่อกี้ถ้าเราจัดกลุ่มปกติเหมือนกันแต่สอบ 2 วันใช่ไหมคะอันนี้ก็ เอาข้อสอบไว้ที่เดียวกันก็ได้นะคะ ข้อสอบวันที่ ลืมกด Enter นะคะ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็สอบวันที่19ทีนี้ข้อสอบก็จะมี ทั้งหมด3ชุด ก็สอบเป็นคนละวัน ก็ตัวอย่างสมมติตามนี้นะคะ ทีนี้วิธีการที่จะเซตกลุ่มเนี่ย ก็สำหรับข้อสอบกลุ่มปกติเนี่ยจะมี 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งสอบ 18 อีกกลุ่มหนึ่งสอบ 19 พิมพ์ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กที่เข้ามาในกลุ่มนี้ก็จะเป็นทั้งสองกลุ่ม นะคะ เพราะนั้นเราก็ใช้ edit topic เอา นะคะ แล้วก็ใช้ restrict access เนี่ยนะคะกำหนด add restriction ให้เป็นกลุ่ม นะคะกำหนดเป็นกลุ่มแล้วก็ เลือกกลุ่ม นะคะเป็นเด็กกลุ่มปกติ นะคะแล้วก็ add อีกกลุ่มหนึ่ง นะคะเป็นเด็กกลุ่มปกติเหมือนกันแต่วันที่ 19นะทีนี้เด็กที่เข้ามาในกลุ่มนี้ได้เนี่ยก็อาจจะเป็น 18 หรือ 19 ก็ได้ ถูกไหมคะแต่ว่าตอนเขาทำข้อสอบเนี่ยก็ต้องเลือกข้อสอบของกลุ่มตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง match เป็นลักษณะเป็นถ้าเราใช้ all เนี่ยก็จะเป็น and นะคะเพราะฉะนั้นเด็กต้องอยู่ทั้งสองกลุ่มถึงเข้าได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเซตให้เปลี่ยนเป็น all นะคะก็ใช้ any แทนตรงนี้ก็จะเป็น all นะคะ ก็สังเกต ตรงนี้ดูนะคะ all หรือว่าแล้วก็ตรงนี้เซตเป็น any นะคะเพราะฉะนั้นเด็กก็คือทั้งกลุ่มปกติวันที่ 18 กับกลุ่ม 19 เนี่ยก็เข้ามาได้ทั้งคู่ แต่ว่ามาเลือกทำข้อสอบตามวันที่กำหนด ที่ข้อสอบจะเปิด นะคะก็เซตประมาณนี้แล้วก็ save changes นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะขึ้นเห็นได้ว่าเนี่ยก็ จะ available สำหรับกลุ่มปกติสอบ 18 ธันวากับสอบ 19 นะคะ ทีนี้อันนี้เซตที่ topic ตรงนี้ใช่ไหมคะ edit topic ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาเซตที่ข้อสอบ ข้อสอบที่สอบวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ ก็เข้าตรง edit setting นะคะ ในตัวข้อสอบเนี่ยก็ ถ้า ตรง timing นะคะ timing ก็ enable แล้วก็เป็น 18 ธันวาคมทั้งคู่นะคะ เวลาก็เซตตาม กำหนด อันนี้เวลาสอบจะเป็นเวลาบ่ายโมง นะคะ แล้วก็สอบเสร็จบ่าย 2 โมง เวลาสอบ ทั้งสิ้น 60 นาที อันนี้ก็ enable ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเด็กทำข้อสอบเสร็จแล้วเนี่ย หรือว่าเวลาหมดก่อนนะคะ ก็จะถูก submit แบบอัตโนมัตินะคะ ส่วนเรื่องของเกรดนะคะ อันนี้เราเซตเวลา 1 ชั่วโมง เวลาทำข้อสอบ 1 ชั่วโมงนะคะ attempt เนี่ยเราก็เซตไว้ 1 ครั้ง คือกำหนดให้สอบได้ครั้งเดียวนะคะ review option เนี่ยก็ติ๊กพวกนี้ออกให้หมดนะคะ คะแนนก็จะไม่แสดงแล้วก็ไม่แสดงรายละเอียดอะไรต่างๆ เนี่ยเราก็ติ๊กออกให้หมดนะคะไปเป็นข้อสอบ Appearance ไม่มีอะไรนะคะ ก็ตาม default ไปที่ต้องกำหนดอีกการหนึ่งที่สำคัญก็คือ restrict access นะคะ ก็ให้ add group เข้าไปนะคะ group อันนี้สอบวันที่ 18 ก็เลือกกลุ่มปกติสอบวันที่ 18 นะคะ อย่างอื่นก็ตาม default นะคะ ก็ save แล้วก็ return to course ก็จะเห็นได้ว่าสำหรับการสอบวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ ก็จะเฉพาะกลุ่มปกติ 18 ธันวาคม ทีนี้สอบของ 19 ธันวาคมบ้างนะคะ ก็ edit setting timing ก็ enable ซะนะคะ แล้วก็เวลาก็ 60 นาทีเซตวันที่สอบไว้เป็นวันที่ 19 ธันวาคมนะคะ เวลาบ่ายโมงตรงนะคะถึงบ่าย 2 โมง 60 นาทีนะคะ ก็ attempt 1 นะคะ question behavior review option ติ๊กออกหมดแล้วนะคะ เช็คให้ดีๆนะคะ แล้วก็ restrict on attempt อันนี้เราไม่ set password นะคะ ก็มา set restrict access ตรงนี้นะคะ ใช้ group แล้วก็เลือกกลุ่มที่เป็นปกติวันที่ 19 นะคะ เพราะนั้นเด็กที่เข้ามาใน topic เนี้ยก็คือเป็นได้ทั้งสองกลุ่ม แต่คนที่จะทำข้อสอบกลุ่มนี้ได้ก็เป็นปกติ 19 นะคะ นี่ก็ return to course ก็จะเห็นได้ว่าข้อสอบเนี้ยก็ตอนนี้ก็จะเราก็จะจำกัดคนที่เข้ากลุ่มนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มปกตินะคะ จะเป็น 18 หรือ 19 ก็ได้ แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำข้อสอบได้เฉพาะของกลุ่มตัวเองนะคะ เพราะนั้นนักศึกษาเนี่ยถ้า topic นี้เปิดเนี่ยก็จะเห็นทั้งคู่ เห็นข้อสอบทั้งคู่ แต่ว่าเข้าได้เฉพาะของตัวเอง ที่ตัวเองอยู่ในกลุ่มนั้น เพราะฉะนั้นคนที่สอบวันที่ 18 ก็จะไม่สามารถเข้าวันที่ 19 ได้นะคะ คนที่สอบวันที่ 19 ก็ไม่สามารถเข้าวันที่ 18 ได้ แต่ว่าเข้า topic นี้ได้ทั้งคู่นะทีนี้มาดูของกลุ่มนอกเวลาบ้าง นี่ก็มา edit topic ก่อนนะคะ แล้วก็กำหนด restrict เนี่ยก็ให้เป็นกลุ่ม ที่เป็นกลุ่มนอกเวลาสอบวันที่ 18 19นะตรงนี้ก็จะ strict สำหรับกลุ่มนอกเวลา ส่วนตัวข้อสอบนะคะ ตัวข้อสอบเนี่ยก็มา edit setting timing ก็ enable เนื่องจากสอบ 2 วันนะคะ อันนี้ก็เพื่อความสะดวกอาจารย์ก็ ตั้งสอบวันที่ 18 ให้เสร็จก่อน พอเด็กสอบเสร็จก็ค่อยมาตั้งเวลาวันที่ 19 วันนั้นเด็กจะเข้าสอบได้วันใดวันหนึ่ง นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราจะเซต เด็กจะเลือกสอบได้ทั้ง 2 วัน แต่ว่าจะเข้าสอบได้ครั้งเดียว สมมุติถ้าเด็กมาสอบวันที่ 18 แล้ว แล้วก็ start attempt แล้วเนี่ยก็จะสอบของวันที่ 19 ไม่ได้ เพราะว่าตรงเกรดนี้เราจะเซต attempt allow แค่1นะเพราะนั้นก็จะอยู่ในกรอบนี้ แต่ว่าเวลาเนี่ยสามารถ พอสอบเสร็จวันที่ 18 เสร็จอาจารย์ก็มาตั้งเวลาเป็นวันที่ 19 นะคะเด็กก็จะเข้าสอบได้ สำหรับคนที่ยังไม่ได้สอบนะแต่ถ้าคนที่สอบแล้วก็เข้าสอบครั้งเดียวก็ไม่สามารถเข้าสอบได้อีกรอบละนะคะ ก็เป็น 18 บ่ายโมงถึงบ่าย 2 60 นาทีนะคะ attempt allow 1 ครั้ง review option ติ๊กออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ restrict access นะคะอันนี้ก็ add group add เป็นกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มนอกเวลา 18 19 แล้วก็ save and return to course นะคะ เพราะนั้นก็จะเห็นได้ว่าอันนี้ก็จะเซตเวลา 18 19 เหมือนกันนะคะ ก็กลุ่มนอกเวลาที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะเข้าได้กลุ่มอื่นนะคะ มาเข้าไม่ได้ ยกเว้นชื่อซ้ำนะคะ แต่ว่าปกติเราก็จะไม่เซต ชื่อซ้ำอยู่แล้วนะคะ ยกเว้นให้มีการสอบแบบ แยกเป็นกลุ่มอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อสอบคนละอันนี้ก็แล้วแต่ option ที่อาจารย์จะตั้ง ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการ ตั้งค่ากลุ่ม แล้วก็ ตั้งค่าเวลาในการสอบที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าอาจารย์ สอบเสร็จไปแล้ว ข้อสอบปิดไปแล้วนะคะ topic ก็ อาจจะเปิดใหม่แล้วก็ให้เด็ก สอบเพิ่มก็ได้ อันนั้นก็สามารถที่จะไปใช้ Group Override ได้ สมมติอาจารย์ตั้งค่าวันสอบนะคะ ตั้งค่าวันสอบไว้วันที่ 18 แต่ว่าสอบเสร็จไปแล้ว แล้วมีเด็กตกค้างต้องการสอบใหม่ อันนี้อาจารย์ก็สามารถที่จะใช้เป็น Group Override ได้นะคะ วิธีการตั้งค่า Group Override ก็ คือถ้าข้อสอบปิดแล้วนะคะ ก็ ตรงอีกตรงนี้ก็เปิด Group Override นะคะ แล้วก็ add group override สอบวันที่ 19 ได้อีกวันหนึ่งนะคะ สมมติเพิ่มเป็นกรณีพิเศษ นะเพราะนั้นคนที่ทำไปแล้วก็ เข้าได้แต่ว่าก็จะสอบไม่ได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำก็จะมาสอบวันที่ 19 ได้นะคะ นี่ก็เป็นลักษณะการใช้ override แต่ถ้าไม่เซ็ตก็ใช้วิธีการเปิดปิดข้อสอบ ที่ข้อสอบหลักเลยก็ได้นะ นี่ก็ขอลบไปก่อนนะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการตั้งกลุ่ม ตั้งค่ากลุ่มแล้วก็จัดการข้อสอบที่มีหลายกลุ่มนะคะ